อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกัน ที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ คอยฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังและก่อนที่เราจะฟังขอให้พวกเราทุกคน คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูก ทุกคนที่ได้ทำบาปต่อพระองค์และต่อผู้อื่นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่า จงให้สันติสุขของเราครอบครองจิตใจของเจ้า เมื่อเจ้าเข้ามานั่งลงเงียบๆอยู่กับเราในความสว่าง เจ้าก็ จะสัมผัสได้ถึงสันติสุขที่ค่อยๆทวีขึ้นในใจเจ้า นี่เป็นสิ่งที่เจ้าไม่อาจขวนขวายให้ได้มาด้วยตนเอง แต่เราได้มอบให้แก่เจ้าเพื่อเจ้าจะ ได้เปิดใจรับพระพรจากเรา ในยุคนี้ ขออภัยนะคะ ในยุคที่เน้นเรื่องการพึ่งพาตนเอง คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ถึงสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ แต่เราได้สำแดงให้เจ้าเห็นว่า เจ้าจำเป็นต้องพึ่งพาเรามากเพียงใด ลูกเอ๋ย เราได้วางเจ้าไว้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เจ้าไม่อาจแก้ไข ได้ด้วยกำลังของตนเอง และความอ่อนแอของเจ้าก็ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด เราได้ดึงเจ้าให้เข้ามาใกล้เรามากขึ้น ผ่านทางทะเลทรายอันแห้งแล้ง ในที่สุดเจ้าก็ได้พบดอกไม้แห่งสันติสุข ซึ่ง เบ่งบานอยู่ในที่รกร้างว่างเปล่าเจ้าได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณเราสำหรับช่วงเวลาที่ยากลำบากและการเดินที่หนักหนา และเรียนรู้ที่จะวางใจในแผนการอันดีเลิศของเราลูกเอ๋ยจงแสวงหาเราเถิด แล้วเจ้าจะได้พบกับเราและรู้จักเราอย่างสนิทสนมสิ่งนี้เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่เหนือของขวัญใดๆอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ <coughs> ขอโทษนะคะ อิสยาห์บทที่58ข้อ11และพระยาเวห์จะทรงนำเจ้า ย่างต่อเนื่อง ขออภัยค่ะ และพระยาเวห์จะทรงนำเจ้าอย่างต่อเนื่อง และทำให้ตัวเจ้าอิ่มเอิบในที่แห้งแล้งและทำให้กระดูกของเจ้าแข็งแรง และเจ้าจะเป็นเหมือน สวนมีน้ำชุ่มเหมือนน้ำพุ ที่ น้ำของมันจะไม่ขาด อิสยาห์บทที่40ข้อ11พระองค์จะทรงเลี้ยงฝูงแกะของพระองค์เหมือนผู้เลี้ยงแกะพระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ด้วย พระกรของพระองค์ พระองค์จะทรงอุ้มไว้ที่พระทรวงและจะค่อยๆนำแม่แกะที่มีลูกอ่อน อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาเลี้ยงดูคอยดูแลพวกเราทุกคนเหมือน ผู้ที่เลี้ยงแกะที่จะคอยดูแลลูกแกะของพระองค์ ไม่ให้เดินไปในทางที่ผิดและดูแลให้ แม่แกะที่มีลูกอ่อนได้ ค่อยๆนำพาลูกแกะนั้นเข้ามาหาพระองค์พระองค์ทรงเปรียบพวกเราเหมือนกับลูกแกะพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์เรายกพระนามพระองค์บูชาขอให้พระบัลลังก์ของพระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมีสาธุการพระนามองค์ทรงฤทธาผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธาทรงเป็นราชานิรันดร์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พี่น้องคะให้เรามาพร้อมใจกันที่จะเข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตาช่วยเหลือ ทุกประเทศทั่วโลกที่กำลังเกิดภัยพิบัติจากศึกสงครามในครั้งนี้และภัยจากธรรมชาติที่กำลังทำให้ ทุกประเทศเกิดความเดือดร้อนพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองพี่น้องชาวใต้ ของลูกที่กำลังได้รับ ผลจาก อุทกภัยอย่างร้ายแรงพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาสั่งให้ฝนหยุดตกและให้น้ำนั้นไหลแห้งไปที่จะไม่ทำให้คนไทยเดือดร้อนไปมากกว่านี้พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาด้วยเถิดและขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองประเทศสหรัฐอเมริกาให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาขอให้เขา บริหารประเทศอย่างให้ความยุติธรรมและเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของทุกประเทศทั่วโลกที่จะไม่เกิดสงครามใดๆขึ้นขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพระองค์ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรด เมตตาให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากภัยสงครามในครั้งนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศและ ประเทศอิสราเอลได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาด้วยเถิดที่จะไม่ให้เกิดสงครามโลกขึ้นลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระบิดาเจ้าข้า ลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนจะปฏิบัติตามและเชื่อฟังพระองค์ที่จะเดินไปกับพระองค์ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคน ทำให้ทุกคนประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆธุรกิจการค้าต่างๆได้จบสิ้นไปด้วยฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์พระคุณของพระองค์นั้น <coughs> ยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา ชดใช้พระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนหรือเปรียบเทียบกับพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกขอถวายชีวิตของลูกทุกคนเป็นเครื่องสักการะบูชา ต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะอวยพระพรอยู่กับลูกทุกคนตลอดไปลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ